ให้เราแสวงหาการสรรเสริญจากพระเจ้าดีไหมครับ ยอห์นบทที่ 12 ข้อ 43 บอกว่าเนื่องจากพวกเขารักการสรรเสริญจากมนุษย์มากกว่าการสรรเสริญจากพระเจ้า พระเยซูพูดถึงว่าจะมีคนจำนวนหนึ่งที่ชอบคำสรรเสริญที่มาจากมนุษย์แทนที่จะแสวงหาการสรรเสริญที่มาจากพระเจ้า การทดสอบอันหนึ่งในชีวิตของเราก็คือเราจะต้องผ่านว่ามีใครบางคนที่เราเคารพหรือเราชอบเขาต้องการให้เราทำบางสิ่งบางอย่างให้ไปทางหนึ่งแต่ว่าเรารู้ในใจของเราว่าพระเจ้าเรียกเราให้ไปอีกทางหนึ่งเราต้องการการยอมรับจากเขาแต่ขณะเดียวกันถ้าเราต้องการที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางที่พระเจ้าเรียกให้เราทำเราจะต้องจริงใจกับพระเจ้าและทำสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำในใจของเราถ้าเราพยายามที่จะเอาใจพระเจ้าพระพรความโปรดปรานการเจิมและความมั่งคั่งมันจะทำให้เราชีวิตสูงขึ้นเรื่อยๆเราต้องหยุดที่จะกังวลว่าคนอื่นจะพอใจเราไหม ถ้าเราเอาใจพระเจ้าอยากให้พระเจ้าพอพระทัยเรานั้นพระเจ้าจะเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับเราความสัมพันธ์ใหม่ๆความโปรดปรานของพระเจ้าจะเพิ่มขึ้นในชีวิตของเราเราอยากมีชีวิตที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัยคนอื่นอาจจะบอกว่าเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรแต่ถ้าเราพยายามที่จะเอาใจทุกคนให้ทุกคนพอใจเราจะเกิดความสับสนเกิดความขมขื่นใจหรือรู้สึกไม่สบายใจดังนั้นอย่าให้คนมนุษย์คนอื่นนั้นมาควบคุมชีวิตของเราเขาทำให้เรารู้สึกฟ้องผิดในใจและใส่เราเข้าไปในกล่องของเขาเราต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องฟังคำแนะนำของคนทุกคนในโลกนี้เรานั้นควรจะวิ่งไปข้างหน้าเข้าสู่เส้นชัยโดยการทำให้พระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำทางเราให้เรามีสันติสุขโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์จะปลดปล่อยเราจากการที่จะทำให้คนอื่นพอใจในชีวิตของเราและเราเป็นไทจริงๆในนามพระเยซูคริสต์เอเมน